ค่ะ ไปดูการเมืองนะคะ
ค่ะ
เรื่องของระดับชาติกันบ้างค่ะการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติวันนี้
อืม
มีการประชุมกันค่ะ มีคณะกรรมาธิการยกร่างก็ย้ำนะคะว่าทางสนช.มีอำนาจในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ ถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ ไปติดตามบรรยากาศนะคะ แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดค่ะ จากคุณวรพัฒน์พัทยากุลรายงานจากอาคารรัฐสภาค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณกรองแก้วคุณปวีนาครับสำหรับหมวดของการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับรองประธานสนช.ก็ระบุว่าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับเพราะว่าสามารถแก้ไขได้ในชั้นของกรรมาธิการหากไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวันนี้มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยทำหน้าที่เป็นประธานโดยก่อนเข้าสู่วาระได้มีการอ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งกรรมการปปช.ให้ที่ประชุมได้รับทราบพร้อมกับเลื่อนการพิจารณาร่างกฎหมายห้าฉบับที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นผู้เสนอจากนั้นเข้าสู่วาระเรื่องด่วนการพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสนช.ที่คณะกรรมาธิการสามัญยกร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาแล้วเสร็จโดยที่ประชุมจะมีการเปิดโอกาสให้สมาชิกได้อภิปรายอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเพิ่มหมวดว่าด้วยการพ้นสมาชิกภาพและการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จะต้องมีการลงมติให้ความเห็นชอบในวาระที่หนึ่งโดยนางกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์นะครับกรรมาธิการสามัญยกร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้ย้ำต่อที่ประชุมว่าแม้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะไม่ได้ระบุถึงเรื่องของการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไว้แต่สนช.ทำหน้าที่เทียบเคียงกับสว ในอดีตนะครับดังนั้นสมาชิกสนช.จึงมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการเรื่องดังกล่าวอย่างที่เคยปฏิบัติกันมา ด้านนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติและประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวิปสนช.เปิดเผยว่าวิปสนช.นะครับได้ข้อสรุปที่จะพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสนช.ในวาระรับหลักการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ก่อนตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาแปลยติในสามวันและลงมติรับหลักการวาระที่สามในกรอบเวลาสิบวันพร้อมย้ำว่าการมีหมวดที่ว่าด้วยการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไว้ในข้อบังคับการประชุมเพื่อกำหนดไว้เป็นกติกาจึงเห็นว่าทุกฝ่ายไม่ควรกังวลเพราะยังสามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาได้ในชั้นกรรมาธิการทั้งนี้นายสุรชัยยังปฏิเสธนะครับให้ความเห็นถึงการขัดกันของข้อกฎหมายกรณีที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่มีบทบัญญัติว่าด้วยการถอดถอนแต่เห็นว่าเป็นสิทธิ์ที่จะมีผู้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความหากสุดท้ายที่ประชุมเห็นชอบตามร่างกรรมาธิการครับ และในวันนี้นะครับที่ประชุมสนชได้เห็นชอบวาระที่หนึ่งด้วยคะแนนของสมาชิกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนโดยหลังจากนี้นะครับจะเป็นคณะกรรมาธิการชุดเดิมจำนวนสิบเก้าคนที่จะพิจารณาแปรยติสามวันด้วยกันและก่อนหน้านั้นนะครับที่จะเข้าสู่วาระที่สองก็จะมีการทำงานในสิบวันครับคุณกรองแก้วคุณปวีณาครับ
ขอบคุณคุณวรพัฒน์ค่ะรายงานมาจากอาคารรัฐสภากรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะส่วนช่วงนี้เรา